สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยพัฒน์ ลาภพิมพ์สิงห์ เป็นผู้ดำเนินการสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ เชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชวรรณ กมลเพชรนะคะ เป็นนักศึกษาพรการุณบริบาลรุ่นที่ 13 ค่ะ
เริ่มต้นมาเรียนสายอาชีพบริบาลได้ยังไงคะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนบริบาลนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ทำงานอยู่คลังสินค้ามาก่อน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานมาทำงานบริบาลค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่างานบริบาลเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็สามารถต่อยอดได้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่คะ
ค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนพรการุณนะคะ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีการแนะแนวเตรียมความพร้อมเพื่อให้นักเรียนได้ไปเรียนต่อและทำงานที่ญี่ปุ่น จึงสนใจมาเรียนที่นี่ค่ะ
ตอนที่เรียนอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรียนที่นี่ก็สนุกดีค่ะ ในบทเรียนก็มีความกระชับเข้าใจได้ง่ายนะคะ อุปกรณ์ก็มีความพร้อมให้นักเรียนได้ศึกษา แล้วก็มีช่องทางหลายช่องทางให้ได้เลือกเรียนกันตามความสะดวกค่ะ
ทราบมาว่าคุณบิวได้รับโควต้าในการเดินทางไปทำงานที่ญี่ปุ่น ตรงนี้เริ่มต้นดำเนินการยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนที่เรียนอยู่นะคะ ทางโรงเรียนก็ได้แนะนำโครงการนะคะ ให้ไปทำงานญี่ปุ่น แล้วก็ได้พาไปสัมภาษณ์กับนายจ้างโดยตรงนะคะ ก็ได้ผ่านการสัมภาษณ์ครั้งนี้มาค่ะ
อยากทราบว่ามีการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เริ่มจากการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรนะคะ ฮิรางานะ คาตาคานะของภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ศัพท์ง่ายๆที่สามารถสื่อสารได้นะคะ ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะผ่านการสัมภาษณ์ได้ค่ะ
ตอนนี้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็กำลังศึกษาภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมอยู่นะคะ แล้วก็ดำเนินการยื่นขอวีซ่า แล้วก็เตรียมบินมีนาคมนี้ค่ะ
อยากให้คุณบิวช่วยแนะนำแนวทางในการไปทำงานที่ญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากการเรียนบริบาลนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านทักษะภาษาญี่ปุ่น เช่น การคัดตัวอักษร การท่องคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆ แล้วก็ฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้เราผ่านการสัมภาษณ์ได้มากขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้คุณบิวอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจไปทำงานบริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นคะ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจไปทำงานบริบาลที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางของโรงเรียนพรการุณบริบาลได้เลยค่ะ